นั่น นั่น ไงล่ะ เล่นกันดีๆลูก อย่าโหดร้าย ตายเลย ปุ๊บปิ๊บจิก โจโจตายแล้วครับ มันช่างเป็นห่านที่โหดร้ายมาก นั่น ขี้ใส่อีก ดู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 ความโหดร้ายของห่าน ไอ้โหด ดูดู โหดไปเปล่า โจโจก็บอกสบายดีนะป่านะ อุ๊บอิ๊บนวดให้